ก็คือใครชอบเล่นเสียวๆเชิญ อีกหนึ่งอย่างที่คนชอบมองข้าม ถ้าเกิดว่าเธอมองข้ามอันนี้ฉันจะไม่ไม่ให้อภัยหรอกนะ ก็คือ Cars Land เข้าใจว่า Cars เนี่ยมันไม่ใช่การ์ตูนที่โด่งดังอะไรมากมาย แต่เธอต้องเดินเข้าไปให้ลึกที่สุดตรงนี้ แล้วเธอเห็นเวิ้งตรงนี้ไหม มันจะมีเครื่องเล่นอันนึงที่เป็น Cars สนุกมาก ไม่ได้เสียวจนเกินไป เป็นเหมือนแบบเราจะนั่งรถแล้วก็แข่งกับอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขาจะแข่งอัตโนมัติกันนั่นแหละ เราไม่ได้ขับอะไร แต่เครื่องเล่นมันดีมาก แล้วมันแบบ flow แล้วมันเลี้ยววูบวูวูแบบแล้วหุ่นสวยมาก อันนี้คือสนุกมาก ไม่ใช่ roller coaster แต่ว่าเป็นเครื่องเล่นที่สวีสวายพอสมควร ส่วนใครชอบเจอ character พิกซ่านะคะ เขาจะอยู่แถวๆนี้ ใครที่อยากแบบตากแอร์ ตรงอีกฝั่งหนึ่งของชิงช้าสวรรค์จะมีเหมือนเป็นแบบโซน mermaid โซน Little Mermaid เข้าไปเล่น Little Mermaid พักได้นะคะ สวยงามแล้วก็เพลงเพราะมาก บริเวณแถวๆนี้จะมีอีกหนึ่งเครื่องเล่นชื่อ Soarin' นะคะ S O A R I N G ต่อด้วยคำว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่ดีมากมันจะเป็นเหมือนเราบินไปรอบโลก มันเป็นเครื่องที่ยกเราขึ้นไป แล้วก็เหาะเหินเดินอากาศไป มีการแต่งกลิ่นนู่นนี่นั่น ที่ได้ feeling แบบเหมือนไปจริงมากๆนะคะ และถ้าคุณยังไม่ได้จองโรงแรมฉันขอขายเลยก็คือโรงแรมนี้แพงชิบหายแต่คุ้มมาก นี่คือโรงแรมที่ชื่อ Grand Californian ซึ่งเป็นโรงแรมที่รักที่สุด แต่ว่าแบบอยากนอนนานๆ แต่บางทีงบมันไม่ถึงนะคะ แต่ว่ามันดีตรงไหนรู้ไหม ทุกคนเห็นไหมว่ามันอยู่เชื่อมกับโซน Grizzly Peak เลย ทุกคนสามารถทะลุหลังโรงแรมออกมาที่ park ได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าขึ้นไปฝั่งเนี้ยทะลุออกไปฝั่ง Disney Downtown ได้ แม่งโคตรใกล้ที่สุดเหมือนนอนอยู่ใน park อะโอ้ลืม mention เธอเห็นชิงช้าสวรรค์ไหม ชิงช้าสวรรค์ตรงนี้นะ มันเป็นชิงช้าสวรรค์ที่มีสองฝั่ง เธอเดินเข้าไปดีๆ มันจะมีฝั่งที่เป็นชิงช้าสวรรค์ปกติ อีกฝั่งหนึ่งเป็นชิงช้าสวรรค์นรกแตก ก็คือเป็นไวกิ้งที่อยู่ในชิงช้าสวรรค์แล้วไม่มีล็อกไม่มีอะไร แล้วมันเหวี่ยงอย่างเงี้ยอยู่ข้างในอะ ก่อนที่จะขึ้นไปเธอแค่ยืนแล้วมองชมรับชมผู้คนที่ขึ้นไปฝั่งที่มันเหวี่ยงอะ แล้วเธอดูสีหน้าเขาแค่นั้นก็สนุกแล้ว ถ้าไม่ได้ขึ้นไปเล่นก็คือแค่มองก็สนุกแล้ว oh my god เธอเข้าใจวินาทีชีวิตตรงนั้นเลยอะแต่ประเด็นที่สำคัญที่บอกว่าให้อยากให้อยู่สองคืนมากๆ เพราะว่าโชว์พลุน้ำฝั่งที่เป็นแคลิฟอร์เนียน่ะ มันดีไม่ต่างจากพลุเลย คือคะแนนมันเท่ากันอะเราไม่สามารถบอกว่าเราไปดิสนีย์แลนด์เพื่อดูพลุได้อย่างเดียว ถ้าเราไม่ได้ดูโชว์น้ำฝั่งเนี้ย เธอไปถึง แอล เอ แล้วมันมันไม่ได้อะมันต้องดูอะ ไม่ได้หรอ เราเพิ่มอีกคืนเดียวไม่ได้หรอ เราดู World Color ด้วยไม่ได้หรอ มันโซจึ้งเลยนะ เธอจะไม่ลืมไปเลยตลอดชีวิตนะ ถ้าเธอได้ดูอันเนี้ย ได้ไหม ขอเพิ่มอีกคืนได้ไหม บางช่วงจะมีพาเหรดพิเศษเป็นพิกซ่าของฝั่งนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งดิสนีย์แลนด์ที่เป็นปราสาทจะมีพาเหรดประจำของเขาอยู่แล้ว ดูตามไทม์ไลน์ได้นะคะ สมมุติออกจาก park มาแล้วหิวๆนะคะ ตรงนี้จะมี Disney Downtown ซึ่ง Disney Downtown จะมีไอติม ชื่อร้าน Salt and Straw คนเยอะชิบหายแต่อร่อยมากอยากให้กินนะคะ Salted Caramel คือ number one สั่ง waffle cone ปักข้างบนหน่อย อร่อยมาก ส่วนใครอยากได้ความคลาสสิกแล้วอยากได้โรงแรมที่มัน